ครับ กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้องชาวโลกญาติธรรมสุขุสุคนนะครับเด้อ เอาพ่อพี่น้องเบิ่งปู่เพิ่นมาลอยล่องเด้อครับเด้อพ่อพี่น้อง เพิ่นมาลอยอยู่นี่เด้อพ่อพี่น้องเอา ให้เป็นบุญเป็นกุศลนะปู่เอ้ย10 บ้านตาหาบ้านลือเด้อมื้ออื่นก็ขอให้รวยกันทั่วโลกเด้อขอให้รวยสุข สุนาสุตะเด้อปู่เอ้ย ให้3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆเด้อคันบ่ได้บ่ได้สร้างนี่ปู่เอ้ย ให้ได้มันจะค่อยสิได้สร้างเอาพ่อพี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อปู่เพิ่นก็ลอยล่องเด้อพ่อพี่น้อง นี่คือดวงเทพดวงธรรม นะฮะตอนนี้อาจารย์ก็มาอยู่วัดป่าบ้านหนองป่านครับตำบลหมู่แก้วอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีครับพ่อพี่น้อง อาจารย์ก็ได้มา อยู่นี่นะครับได้มาภาวนาอยู่นี่เด้อเอาตัวดีๆเด็ดๆฝากพ่อพี่น้อง FC สุขุสุคน อาจารย์ก็ได้ไปเฮ็ดโรงทานสร้างน้ำทำบุญให้พ่อพี่น้องสุขุสุคน เอาบุญให้สุขุสุคนก็ขอให้มีโชคขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้เป็นบุญเป็นกุศลพ่อพี่น้อง เอา ขอให้เป็นอานิสงส์ผลบุญเด้อพ่อพี่น้องเด้อ อันใดก็ดี อันสิเฮ็ดสิสร้างเด้อปู่เอ้ย คันบ่ให้บ่ได้เด้อบ่ได้สร้างเด้อ อันสิเฮ็ดสิสร้างก็ขอให้เป็นอานิสงส์ผลบุญ ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา เบิ่งดูพ่อพี่น้องเพิ่น ลอยล่องอยู่พ่อพี่น้องนี่นะครับ คือปู่8ศอกปู่ นาคานาคี กะเข้ามาเด้อพ่อพี่น้องครับถือว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญ เอาพ่อพี่น้องอาจารย์สมหวังก็สิเบิ่ง หวยปู่ไล่นิดนึง เอาอันนี้เป็นหวยปู่ไล่เด้อพ่อพี่น้องหวยปู่ไล่ครับ เอาเบิ่งดีๆเด้อพ่อพี่น้องหวยปู่ไล่ หวยปู่ไล่ก็มี96มี46มี194ครับพ่อพี่น้องแล้วก็59 891เด้อพ่อพี่น้องนี่คือหวยปู่ไล่ หวยปู่ไล่เด้อพ่อพี่น้อง นะครับหวยปู่ไล่เพิ่น เอาพ่อพี่น้องเบิ่งคักๆเด้ออาจารย์ก็สิได้เบิ่งคักๆหวยปู่ไล่งวดวันที่1ครับ นี่เป็นหวยปู่ไล่เด้อพ่อพี่น้องหวยปู่ไล่ ครับ หวยปู่ไล่งวดวันที่1เด้ออันนี้เป็นความฝันของอาจารย์สว่างปู่8ศอกตั้งแต่ตองวดเด้อพ่อพี่น้อง อันนี้เป็นความฝันนะครับ ความฝันกับไล่มานะครับตั้งแต่ตองวดคือฝัน ตองวดอาจารย์กับฝันใน7 6 4 6 0 6 9 6920642ก็เป็นโตเดียวคือเก่าแล้วพ่อพี่น้องนะครับ ฝันต่องวดพ่อพี่น้อง อันนี้ในนิมิตต่องวดก็คือ 91490 ครับพ่อพี่น้อง นะครับเอาพ่อพี่น้อง นะครับจังใดก็ขอให้โชคดีร่ำรวยเด้อ ครับขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อพ่อพี่น้อง FC ชาวโลกสุขุสุขคน นะครับ วันนี้อาจารย์ก็ได้ตัดให้เด้อพ่อพี่น้องเอา ที่อาจารย์เรียนไว้ก็914 419 90ครับพ่อพี่น้อง90เด้อพ่อพี่น้องเอากัน90 60ก็ซื้อกันไว้เด้อพ่อพี่น้องนะครับซื้อกันไว้ จังใดขอให้โชคดีร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อพ่อพี่น้อง ขอให้เงินไหลน่องทองไหลมา ให้เป็นบุญเป็นกุศล งวดวันที่1 เมษายนก็ขอให้ร่ำให้รวยเด้อครับเด้อเพออาจารย์อยู่ตรงนี้ก็เสียที่สร้าง ให้เราเทพเทวดาเพิ่นนะครับ ถ้าตัวเฮาโชคดีเฮาก็สิได้สร้างให้เพิ่นเด้อพ่อพี่น้อง นี่ก็คือดวงเทพดวงธรรมเพิ่นลอยล่องพ่อพี่น้องเอาปู่เอ้ย3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆเด้อปู่เด้อจังใดก็3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆ ให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อ คิดบ้านซาหาบ้านลือ ครับพ่อพี่น้อง หลังจากนั้นมาก็มาอยู่นี่เด้อพ่อพี่น้องนะครับ นี่นะครับพ่อพี่น้องเอา บ่เห็นหูเนาะพ่อพี่น้อง นี่แหละพ่อพี่น้อง ครับ 914 90อาจารย์ได้เป่าครั้งแรกก็ได้914ปู่ นาคาเพิ่นมาเขียนให้พ่อพี่น้องก็คือ419 90คือกันเด้อพ่อพี่น้อง นะครับ41990เหมือนกันพ่อพี่น้อง เอาพ่อพี่น้อง ให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อปู่เอ้ย คันบ่เป็นบุญเป็นกุศลบ่ได้เฮ็ดได้สร้างเด้อเนี่ย มื้ออื่นก็ขอให้ร่ำให้รวยสุขุสุขคนเด้อพ่อพี่น้อง ญาติธรรม FC โชคดีกันสุขุสุขคน นอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสน หลับหลับตื่นตื่นได้ทั้งแสนทั้งล้าน ครับจังใดก็ฝากไว้ด้วยครับเด้อสมหวังพารวย นะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามที่บ่ได้พลาดตัวดีๆเด็ดๆงวดที่แล้วอาจารย์ก็ให้79ก็ออก79นะครับ อาจารย์ก็ได้ให้มาหลายงวดแล้วพี่น้อง 78 ว่างหันก็ออก 78 ได้พ่อพี่น้องตั้งแต่ 79 09 43 ครับพ่อพี่น้อง แล้วก็ 79 มาอีกก็ยังมา 78 อีกพ่อพี่น้องเอาพ่อพี่น้องก็ขอให้โชคดีร่ำรวยได้สามตัวตรงๆกันเฮาโชคดีแล้วก็ได้ซอยกันเฮ็ดกันสร้างเด้อพ่อพี่น้อง เฮาสิได้มีโชคต่อไป นี่อาจารย์ก็ภาวนาให้เอาบุญเอากุศลให้พ่อพี่น้อง FC ชาวโลกสุขุสุขคน ก็ใหญ่สุขุสุขคนร่ำรวยเนาะพ่อพี่น้องให้มีเงินมีทองได้เฮ็ดได้สร้างนำกันวันที่ 1 เมษายนวันจันทร์ก็ขอให้โชคดีร่ำรวย เงินไหลนองทองไหลมาสามตัวตรงๆครับพ่อพี่น้อง ให้โชคดีร่ำรวยเด้อ นิมนต์นะปู่เด้อ นิมนต์ ครับพ่อพี่น้อง นี่แหละครับ อาจารย์พักที่นี่ก็โอ้ยพ่อพี่น้อง หม่องพักหม่องเศร้าก็บ่มี อาจารย์ก็ได้บอกว่าเอาปู่ขันเป็นบุญเป็นกุศลอยู่นี่อีหลีกะ ให้โชคดีเด้อผู้ขาสิได้มาสร้างมาแปลงให้ มันเป็นบุญเป็นกุศลเด้อสิได้เฮ็ดได้ทำให้เด้อพ่อพี่น้อง เพิ่นก็คงสิให้เฮาเนาะพ่อพี่น้อง นะครับเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างมื้อเช้านี่อาจารย์หลังจาก ที่บอกว่าไป ทำโรงทาน กาแฟสมหวังอร่อยที่สุดในโลกกินแล้วรวยถูกหวยทุกงวดครับพ่อพี่น้อง ลงไปหนองน้ำเห็น พญานาคลอยหมุนเลี้ยวโยเลี้ยวโยอยู่อ้าวปู่ โอ้มาเล่นน้ำตัวนี้ว่าซั่นเพิ่นเล่นน้ำเด้อพ่อพี่น้อง สิ่งบ่เคยเห็นกะได้เห็นนี่ก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก นะครับผู้ใดบ่เห็น ได้ตา บ่ได้ฟังด้วยหู กะสิว่าเว้าไปจังอาจารย์สมหวังก็คือพูดจริงทำจริงแล้วก็ให้ พ่อแม่พี่น้องโชคดีกันทุกคนคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อเพื่อพี่น้องขอให้โชคดีร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมาก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้ออ้าวปู่เด้อไป ลูกๆหลานๆปู่ก็ไปเข้านิมิตเด้อ ให้อยากให้ผู้ใดรวยก็ไปหาเด้อ เอาเด้อพ่อพี่น้องที่อาจารย์เน้นไว้ก็คือ 419 914 90 9009กันไว้นะก็คือ60ครับพ่อพี่น้อง60 40ซื้อไว้เด้อพ่อพี่น้องโชคดีรวยๆเด้อสาธุสาธุสาธุ